สวัสดีค่ะ วันนี้สวทนครราชสีมา จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ นั่นก็คือถ้ำค้างคาวเขาใหญ่ ซึ่งอยู่ที่บ้านหนองขี้ตุ่น ตำบลวังกะทะ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถ้ำค้างคาวเป็นถ้ำขนาดใหญ่ ที่มีค้างคาวปากย่นอยู่เป็นจำนวนมาก โดยในเวลาเย็นหรือพลบค่ำจะบินออกมาหากินเป็นริ้วขบวนที่สวยงาม จากการบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นพบว่าถ้ำค้างคาวดังกล่าว มีค้างคาวอาศัยอยู่จำนวนมาก โดยชาวบ้านพบพฤติกรรมของค้างคาวในการออกหาอาหารตามพฤติกรรมธรรมชาติ ในเวลา สิบแปดนาฬิกา และบินกลับเข้าถ้ำในเวลาประมาณ สี่นาฬิกาเป็นประจำทุกวัน โดยใช้ช่วงเวลาที่ค้างคาวบินออกจากถ้ำ หากมองขึ้นไปบนท้องฟ้าบริเวณแนวถ้ำ จะพบเห็นฝูงค้างคาวนับล้านตัว ที่บินออกจากถ้ำ ประหนึ่งดังสายน้ำที่ไหลเหมือนแม่น้ำขนาดใหญ่ ทอดตัวเป็นแนวยาวบนท้องฟ้า ตัดกับแสงอาทิตย์ที่ปะทะกับท้องฟ้ายามอัสดง ก่อให้เกิดความสวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง ประกอบกับธรรมชาติที่สวยงาม แนวเขาน้อยใหญ่ที่สลับเรียงรายอยู่เป็นรูปกระทะคว่ำโดยนายธีรศักดิ์เพชรนาวาส ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองขี้ตุ่น ตำบลวังกะทะ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้เล่าประวัติความเป็นมาของถ้ำค้างคาว ซึ่งอยู่บ้านหนองขี้ตุ่น หมู่ที่สอง อำเภอปากช่อง จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาเพื่อชมค้างคาวหลายร้อยคน ถ้ำค้างคาวเขาใหญ่ จึงถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้การยอมรับเป็นอย่างดี และสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนบ้านหนองขี้ตุ่น พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาพักผ่อน ชมฝูงค้างคาวบินออกไปหาอาหารในยามพลบค่ำนับล้านตัว คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ กับการไปชมฝูงค้างคาวบินออกหาอาหารในเวลาพลบค่ำ กับบรรยากาศที่สดชื่น รับลมหนาวแบบนี้ ถ้ำค้างคาวเขาใหญ่ บ้านหนองขี้ตุ่น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา รอสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวอยู่นะคะ